ทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้างล่างต่อ เป็นแบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ เขาให้นักเรียนเขียนถูกหน้าข้อที่ถูกและเขียนผิดหน้าข้อที่ผิดนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันทำ ในข้อ 1เขาบอกว่าเวลา 5:25 น.นักเรียนเขียนเป็น 5.25 น.ถูกไหมคะ ข้อนี้ถูกนะคะ ส่วนข้อ 2 เวลา 6:08 น.เราเขียนเป็น 6.8 นาฬิกาถูกไหมคะไม่ถูกนะคะนักเรียนข้อนี้จะต้องเขียนเป็นว่านักเรียนอาจจะวงเล็บไปข้างหลังก็ได้ว่า 6.08 นะคะน.จุด ให้เป็นที่เข้าใจว่าถ้าเราจะเขียนให้ถูกเราต้องเขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูต่อข้อ 3 เวลา 11:15 น.เขียนเป็น 11.05 ไม่ใช่เลยเพราะว่าโจทย์เขาให้มาเป็น 15 นาทีแต่เราเขียนเป็น 05 ฉะนั้นข้อนี้จึงผิดนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะเขียนให้ถูกก็คือ 11.15 หรือ 15 นาที นะคะ ทีนี้มาดูข้อ 4 เวลา 14:45 น.เขียนเป็น 2.45 น. 54 นาฬิกาน่าจะเป็นเวลากลางวันนะคะ ฉะนั้นข้อ 4 จะเป็นข้อที่ผิดนะคะ ทีนี้ครูวงเล็บไว้ให้ว่า คำตอบที่ถูกมันต้องเป็น 14.45 นาทีนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 5 ต่อ ในข้อ 5 เวลา 23:30 น.เราเขียนเป็น 23.30 น.อันนี้ถูกต้องเลยนะคะเด็กๆมาดูข้อ 6 เวลา 7:05 น.อ่านว่า 7:05 น.อันนี้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ 7 เวลา 12.35 น.อ่านว่า 12:25 นาทีข้อนี้นักเรียนคิดว่าผิดตรงไหนคะ ผิดตรงนาทีนะคะ โจทย์กำหนดตัวเลขมาเป็น 35 แต่เวลาที่อ่านเขาเขียนมาว่า 25 นาที อันนี้ผิดนะคะ ฉะนั้นถ้าให้ถูกครูจะวงเล็บไว้ว่า 12:25 นาที นะคะจะได้รู้ว่าอันที่ถูกคืออะไร แล้วผิดมันยังไงนะคะ มาดูข้อ 8 ต่อ ข้อ 8 เวลา 18.40 น.อ่านว่า 18:40 นาที อันนี้ถูกไหม ถูกนะคะ ข้อ 9 เวลา 19.10 นาฬิกาอ่านว่า 7:10 นาทีโอ้ย อันนี้ผิดแน่นอนเลยนักเรียน เพราะตัวเลขเขาให้มา 19 แต่ตัวหนังสือเขาเขียนมาว่า 7 นาฬิกา ผิดเลยนะคะ นี้คุณครูจะเขียน คำตอบที่ถูกให้ไว้ด้านหลังนะคะ ต้องเขียนว่า 19:10 นาที 19 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ อันนี้เป็นอันที่ถูกนะคะ นักเรียนจะได้เขียนตามได้ ส่วนข้อ 10 เวลา 20.45 น.อ่านว่า 20:15 นาที ข้อนี้จะผิดนะคะ นักเรียนเพราะตัวเลขเขาให้เราเป็น 45 แต่ตัวหนังสือเขาเขียนมาว่า 15 นาที ฉะนั้นถ้าเราจะเขียนตามตัวหนังสือ ก็คือ 20.15 นาฬิกานะคะ หรือนาที 15 นาที ผ่านไปแล้ว 1 หน้า นะคะ เป็นไงบ้างนักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูในหน้า 89 ต่อ นะคะ ในหน้า 89 เนี่ย จะเป็นรูปนาฬิกามาให้นักเรียนเติมเข็มสั้นเข็มยาว แสดงเวลาตามที่เขากำหนดมาให้เรานะคะ อย่างน้อยเขาก็มีตัวอย่างมาให้เราดู 1 ตัวอย่าง นักเรียนจะเห็นว่า